ก็กราบสวัสดี
ฆาตกรอาฆาต
ทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้กับช่อง
ว่าไงเขียวว่าไงเขียว
Crazy Channel นะคะ
ว่าไงเขียว
วันนี้เราก็อยู่กับคลิปสยอง
หัวแตก
สลอง2 ปีที่เราเปิดช่องมานะครับผม
โอ้โหดูดิมีเหยียบย่ำศพ
เพราะว่านี่เป็น2 ปีที่เรา
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Roblox Murder Mystery 2 นะครับผม
2 ปีจะ 5 ปีแล้วครับผมไม่ใช่ <laughs> 2ปีจะ 5 ปี
วันนี้มาอยู่กับน้องปันเหมือนเดิมนะครับ
จะประมาณ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเองช่องโอฟิศนะครับ
3 ปีแล้วนะครับผมที่เราได้ทำช่องมา
ใครสนใจก็
ก็ค่อนข้างที่จะเป็นช่องที่ทำค่อนข้างเร็ว
ลองมาดูได้
คือคนจะไม่รู้นะอาจจะรู้แค่ปอนดูเวกแต่จริงๆปอนมีช่องเล่นเกมแล้วก็ live stream ทุกวันใช่ไหม
นะ เร็วมาก
พูดทุกวันอาจจะดูเกินจริงว่าเกือบทุกวันนะ
ก็จะบอกว่า
ไลฟ์เวลากี่โมงเร็วคนจะได้ไปดู
คือเราจะมาฉลองวันสงกรานต์นะผม
ผมไลฟ์2 ทุ่มนะ
ไปกดกระดิ่งแล้วก็ไปกดติดตามได้เลยนะทุกคน
วันนี้ใครไปเที่ยวไหนบ้างเอ่ยนะผม ใครไปเที่ยวไหนบ้างก็ขอให้
ธีมในแบบนี้คือธีมแบบว่าคริสต์มาสเลยนะฮะเนี่ย
กลับมาอย่างมีสุขภาพร่างกายแข็ง
เลยมาแล้วหลายวันแล้วเนี่ย
แรง
ยังคริสต์มาสอยู่เลย
กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผม
ตัวละครผมนี่บวมมาก
เฮ้ย ปอนเป็นอะไรวะ
นะวันนี้ก็ไปดูคลิปกันเลยแล้วกันนะ
อินโน
เป็นเหมือนกันเลยธรรมดาที่โดนฆ่าไปวันๆพี่จะบอกพี่เกลียดทรงผมบอลมากเลยทรงผมมันกวนตีนมากเลย
คืออะไรบอกว่า พี่เธอน่ะ
เฮ้ย
คือตัวเองที่เขาจะบอกว่า
โอ้ เป็นไร
คือเขาชอบตัวเองอะนะแต่ว่า
เราเป็นเหมือนกัน
ก็ชอบมันนั้นแหละ
อย่าตามมา
ก็เหมือนกัน
อี
แต่ว่า
รอบที่แล้วเรายังกินพิซซ่าด้วยกันอยู่เลย
สองคน
แอบแค่
ทำอะไรกันอะ
นะ
เรายืน
ทำไมถึงเขียนโลกแห่งความเป็นจริง
เขียวเนี่ย
เพราะว่า โลกแห่งความเป็นจริงมันห่วยแตกไงล่ะ มีแต่การบูลลี่กัน หักหลังกัน เหยียดกัน ด่าทอกัน ก็เหมือนกับมึงที่หักหลังกูมาตลอด มึงมันก็แค่ ไอ้คนสารเลว
คำว่าเพื่อนสำหรับกูมันจะไม่มีอีกแล้ว
เฮ้ย รีบอ่ะ
เพราะมึ
คนนี้ก็เป็น
งทำให้กูได้เห็น
นั่นแหละ เอาละครับรอบนี้
ว่าคำว่าเพื่อนอะแม่งโคตรไร้ค่าเลยว่ะ
เขียวไหมปันเขียวไหม
มึง ไอ้คนทรยศ
เป็นเขียวไปหมดแล้วเนี่ย